เก้าหม่อมฉันไม่ได้เป็นอะไรเพื่อค่ะ
เอ๊ะ แต่ตอนมากับตอนนี้มันผิดกัน ตอนแรกเจ้ายังยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ตอนนี้ทำหน้าเหมือนอมทุกข์ จะอมทุกข์ไปทำไม ภายภาคหน้าเจ้าจะได้สุขสบาย ไม่ต้องมาเป็นชายตัดฟืนแบบนี้อีก
หม่อมฉันปลาบปลื้มใจพะยะค่ะ ปลาบปลื้มใจ ว่าในที่สุดความฝันของหม่อมฉันมันก็เป็นความจริง ต่อไปนี้ไอ้ชายตัดฟืน มันคงจะได้ไปอยู่ในรั้วในวัง เป็นเกือกทองรองพระบาทของพระองค์ท่าน และผู้หญิง คนที่หม่อมฉันรักที่สุด ก็จะได้เป็นอัครเอกราณีเทียบประทีปของพระองค์ท่าน
คนทำดี สักวันหนึ่งก็ต้องได้ดี ฉันใดก็ฉันนั้น เฉียดเช่นกับเจ้าสุริยา ผู้มีพระคุณต่อเราวรบดิน เอาอย่างนี้ อย่าให้เสียเวลา เราจะพาเจ้าเข้าสู่เมืองหลวง พร้อมด้วยเมียรักของข้าดารณี ข้าจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบ ว่าดารณีคืออัครเอกพระมเหสีของฉัน แล้วส่วนเจ้า จะกินตำแหน่งอะไรนั้น ก็ติดตามข้าพเจ้าเข้าสู่เมืองหลวงเถิด
หัวใจแทบหยุด สุดบรรยาย โทเอกชัย ตัวชา หัวอกตื่นตัน สุดกันน้ำตา เพราะในอุรา มันไม่ลอง ต้องเก็บความช้ำน้ำตาผู้ชาย เดินเข้าไปไหล หลังลง